สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหญิงนะคะ และรถยนต์คันนี้เลย Honda เอช อาร์ วี นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้เป็นตัวรุ่น E-Limited นะคะ วันนี้หญิงไม่ได้มาขายของ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือใกล้ถึงเทศกาลวันหยุดยาวก็คือต้นเดือนหน้านะคะ สี่ วัน วันนี้หญิงก็จะมาสอนเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ของการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้พร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้หญิงจะพาไปดูการที่เราสามารถ งั้นเดี๋ยวอย่างแรกที่ต้องทำเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะเปิดฝาห้องเครื่องก่อน
เช็คเองได้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ คันนี้นะคะก็คือเป็นตัว E-Limited นะคะ ก็คือกุญแจอยู่ในระยะเนี่ยก็สามารถเปิดประตูรถได้เลยอ่าเปิดฝาห้องเครื่องแล้ว ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ก็คือดีหน่อยที่สภาพคันนี้ก็คือเขาจะค่อนข้างใหม่หน่อยเครื่องสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเช็คห้องเครื่องเนี่ยปกติถ้าเรา เอารถยนต์เข้าศูนย์อยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราจะเดินทางไกลเนี่ยเราก็ควรจะ ดูห้องเครื่องของเราบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือดึงนี่เลยเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัว ที่วัดระยะตัวน้ำมันเครื่องนะคะ นี่เลย ดึงออกมาก็จะเป็น ยาวๆแบบนี้นะคะ พอถึงเวลาเนี่ยเราก็ใช้ทิชชู่เช็ดก่อนนะคะ นี่เลย ที่ก้านเนี่ยจะเห็นนะคะว่าอ่าตัวนี้ให้ดูสีน้ำมันเครื่องนิดนึง สีน้ำมันเครื่องเนี่ยสีออกน้ำตาลอย่างเงี้ยก็คือยังไม่มียังใช้งานได้อยู่นะคะแล้วก็ยังไม่ได้แบบข้นมากอะไรเงี้ยคือแต่ว่าตัวน้ำมันเครื่องที่ใช้งานแล้วมันไม่ค่อยดีเนี่ยคือคือแบบถึงระยะที่ควรจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็คือแบบพอรูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีออกแนวดำๆหน่อยเนาะสีเข้มๆดำๆ ให้ดูก้านนิดนึงนะคะก้านเนี่ยก็คือถึงเวลาเนี่ยเราควรเติม ให้ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมันขึ้นมาถึงขีดตรงนี้นะคะ ถ้ามันลดต่ำลงไปหรือว่าอยู่แค่ปลายเนี่ยอันนี้ก็คือควรจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะคะ นี่เลยอย่างแรกก็คือพอเช็ดคราบออกหมดเนาะก็เอาใส่ลงกลับเข้าไปอีกทีนึง อ่าพอใส่เสร็จก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ เราจะลองมาเช็คกันว่า อ่าตอนนี้น้ำมันเครื่องของหญิงนะคะ ก็คือเห็นไหมคะ เลยเลยขีดกลางขึ้นมานิดนึง มันจะขึ้นมาถึงระดับตรงนี้นะคะ ก็คือมันยังไม่เต็มมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงว่าเป็นน้ำมันเครื่องขาดนะคะ แล้วตัวสีน้ำมันเครื่องเองเนี่ยก็ยังใช้ได้ คืออันนี้หญิงใช้วิ่งระยะยาวก็ยังไม่มีอะไรนะคะ นี่เลย อย่างแรกที่เราต้องดูนะคะ ก็คือหนึ่งน้ำมันเครื่องนะคะ อ่าอย่างที่สองที่เราควรจะดูก็คือเป็นตัวนี้น้ำมันตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีระยะที่บอกอยู่นะคะ คือจะเห็นว่าเขาจะมีขีดอยู่ ถ้าขีดเนี่ยถ้าตัวน้ำมันตัวนี้มันร่องลงไปมากเนี่ย อันนี้ก็คือควรจะเติมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อย่างถัดไปตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์มาก แต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญเวลาเราเดินทางเหมือนกัน ก็คือตัวนี้เป็นน้ำหม้อน้ำ เอ้ยขอโทษค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำฉีดกระจกนะคะ ก็คือว่า เวลาเราเดินทางไกลเนี่ย มันก็จะมีโอกาสสูงที่กระจกของเราเนี่ยมันเลอะสกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีน้ำตัวนี้ไว้ช่วยในเรื่องของตัวที่ขจัดคราบต่างๆนะคะ ซึ่งน้ำยาตัวนี้ เราสามารถใส่เป็นพวกแชมพูหรืออะไรนิดๆหน่อยๆนะใส่ลงไปผสมส่วนเล็กน้อยนะคะ <laughs> ก็คือมันจะช่วยชำระล้างได้ดีขึ้นอ่าถัดไปนะคะ ก็คือเรามาดูเรื่องของตัวน้ำหม้อน้ำ น้ำหม้อน้ำเนี่ยก็คือเวลาเราเติมเนี่ยมันจะมีเป็น หม้อขาวๆตรงนี้นะคะ ก็คือเราเติมไปได้เลย แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้า อยู่ที่รถเนี่ย ตัวหม้อน้ำเนี่ยมันจะอยู่อยู่ข้างใต้เครื่องนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีขีดอยู่ ถ้าเราอยู่ที่รถเนี่ยเราจะเห็นอยู่ว่ามันจะมีขีดให้เราเติมระดับน้ำอยู่นะคะ หม้อน้ำเนี่ยไม่ควรเติมเต็มจนล้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้เครื่องยนต์เนี่ย เวลาเราวิ่งรถยาวๆเนี่ย ตัวน้ำตัวเนี้ยมันจะขยายตัวเมื่อโดนความเมื่อแบบรถมีความร้อนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมจนล้นจนเกินไปเนี่ย เวลามันขยายตัวเนี่ยมันจะดันออก แล้วมันก็จะอันตรายนะคะ ตัวนี้ก็คือน้ำหม้อน้ำเหมือนกัน สองจุดนี้ที่หญิงแจ้งเนี่ยก็คือไม่ควรเปิดในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะอันตรายมาก เห็นไหมคะ ตัวฝาเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า ให้ระวัง อ่าแล้วหญิงบิดขึ้นนิดนึง เห็นไหมคะ ตัวฝาหม้อน้ำเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าให้ระวังนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะ เวลายิ่งเครื่องร้อนเนี่ยเราไม่ควรเปิดเลย ตัวน้ำหม้อน้ำเนี่ยปกติถ้าเราเข้าศูนย์เนี่ยเขาก็จะเติมน้ำยามาให้ นี่หญิงจะจุ่มให้ดูนะคะ น้ำยาเห็นไหมคะ ตัวนี้น้ำยาในน้ำหม้อน้ำ น้ำยาตัวนี้มันจะช่วยเคลือบ ให้ตัวหม้อน้ำของเราเนี่ยไม่เป็นสนิม แล้วก็ช่วยในเรื่องของตัวความร้อนด้วยนะคะ อันนี้น้ำที่หญิงเติมตัวที่เข้าศูนย์เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้า ซึ่งปกติถ้าเป็นรถเก่าๆเนี่ยลูกค้าหลายท่านก็ใช้เป็นแค่ตัว น้ำบริสุทธิ์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรถปีใหม่ๆเนี่ยหญิงก็ยังแนะนำให้ใส่ตัวพวกน้ำมันตัวนี้ช่วยนะคะ อันนี้ก็คือ อ่าจริงๆอ่ะควรจะใช้นิ้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสุภาพสตรีเนี่ยเราก็จะกลัวว่ามันจะเลอะเทอะมือเรา เราก็ดูแค่ตรงนี้ก็พอเนอะก็คือพอหญิงจุ่มลงไปเนี่ยน้ำมันจะยังค่อนข้างใสอยู่ แล้วก็สะอาดอยู่ไม่ได้แบบมีความหนืดหรือว่า เออเป็นฝุ่นละอองอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าตัวเนี้ยถ้าเป็นฝุ่นละอองหรืออะไรเงี้ยควรจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีผลกับตัวเครื่องยนต์ของเราเนาะ อ่า แล้วพอเราเช็คเสร็จว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เราก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ทุกจุดเลยที่เรา เช็คไปเมื่อสักครู่นี้อ่า อันนี้ก็คือเป็นการเช็คตัวเครื่องยนต์ก่อนการเดินทางไกลนะคะ อ่านี่นะคะแล้วก็ พอเราเช็คเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ปิดฝาห้องเครื่องได้เลย แล้วเราเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเรามีจุดไหนก่อนการเดินทางเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างที่เราต้องเช็คนะคะก็คือจะเป็นตัว ลมยางรถยนต์นะคะก็คือลมยางรถยนต์เนี่ยมันจะมีสเปคของตัวรถมาอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมด้านข้างนี้นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาขายรถนะคะคุณลูกค้าวันนี้เรามาสอนเคล็ดลับนะคะในการดูแลรถยนต์ก่อนการเดินทางไกลนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าก็คือว่า ตัวสเปคของตัวรถนะคะก็คือเขาจะมีบอกมาอย่างคันนี้ตัวนี้จะมีทุกคันนะคะเขาจะบอกมาอย่างอันนี้ก็คือล้อหน้าเนี่ยเขาให้เติมอยู่ที่ประมาณสามสิบสองเห็นไหมคะแล้วก็ล้อหลังเนี่ยให้เติมอยู่ที่ประมาณสามสิบนะคะแล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยเขาให้เราเติมอยู่ที่ประมาณหกสิบนะคะซึ่งตอนนี้ เราอะ ไม่มีตัววัดลมยางนะคะ ตัววัดลมยางเนี่ยก็คือ ทุกปั๊มเราสามารถไปเติมได้เลยซึ่งที่ปั๊มเนี่ยเขาก็จะมีแจ้งอยู่นะคะพอเดี๋ยววันนี้หญิงจะลองพาคุณลูกค้าของหญิงทุกท่านเนี่ยไปเติมลมยางพร้อมหญิงนะคะแล้วก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวกันด้วยรถ Honda เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบหก รุ่น E-Limited คันนี้นะคะคันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า คันนี้ที่หญิงเอาไปขับบ่อยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งรถเขาสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ที่เราจะเดินทางไกลเนี่ยไปเช็คลมยางกันอีกสักนิดนะคะเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะด้วยความที่เครื่องเติมลมยางของเอ่อปอตอทที่ข้างๆร้านชำรุดนะคะวันนี้เราก็เลยมาปอตอทฝั่งตรงข้ามร้านนะคะก็คือนี่เลยตู้เติมลมยางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปรับเลยก็คือเมื่อกี้ที่เราสเปคนะคะก็คือล้อหน้าเนี่ยอยู่ที่สามสิบสองนะคะแต่ว่าตอนนี้หญิงเติมล้อหน้าไปหมดแล้วเนาะอันนี้หญิงก็จะเติมล้อหลังล้อหลังสเปคเนี่ยก็คืออยู่ที่สามสิบนะคะอ่า มาเลย แล้วเราก็ลากสายมาได้เลยนะคะ ก็คือเวลาเราเติมลมยางเนี่ยมันจะมีตัวนี้นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะเติมเป็นลมไนโตรอยู่เขาก็จะไม่ต้องดูแลเรื่องตัวลมยางเองนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพอได้ถึงที่ ตอนนี้ก็คือลมยางที่โชว์อยู่ที่หน้าปัดเนี่ยก็คืออยู่ที่ยี่สิบห้านะคะ อ่าเนี่ยเราก็เติมลมให้ครบถึงสามสิบอ่าพอถึงสามสิบนะคะตัวที่หน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีเสียงดังตีดตีดตีดนะคะเพราะว่า เขาก็จะบอกเราว่าถึงปริมาณที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะคะนี่เลย อ่ ง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะคุณลูกค้าการดูแลรถยนต์ก่อนใช้ระยะยาวนะคะอ่านี่เลยพอเราเติมเสร็จทั้งสี่ล้อเนี่ยเราก็เก็บสายให้เขานิดนึงเนาะ เก็บให้เป็นระเบียบนิดนึงนะคะ คนที่เขามาใช้ข้างหลังเขาจะได้ไม่ว่าเราเนาะ อ่า นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะการดูแลรถง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะการเช็ครถนะคะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะงั้นวันนี้หญิงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไปก่อน